ช่วงนี้ขอนำทุกท่านมายังโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับผมริศรพึ่งยานะครับและคุณวิรศักดิ์นินกัดครับ
และนี้เราสองคนถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโรงละครแห่งความฝันครับ
คลาสแยนฮุนเตล่า ลุดฟานิสเตรอย เป็นลูกเล่นที่ดีสุดๆเลยครับจังหวะนี้ โทมัสมุลเลอร์เนม่าร์ ซัวเรส เนม่าร์ คริสเตียโนโรนัลโด ผู้ตัดสินบอกเล่นต่อนะครับจังหวะนี้เข้าปะทะได้อย่างหนักหน่วงครับ คลาสแยนฮุนเตล่าอาราบา คริสเตียโนโรนัลโด ทักษะที่ร้ายกาจ ซัวเรส เขาอยู่โล่งๆคนเดียวครับตัดสินใจยิงเข้าไปแล้วครับ แฟนบอลทีมเยือนกระโดดโลดเต้นกันใหญ่ก็ยิงประตูได้ตามปกติของเขาล่ะครับ
เขาคือยอดดาวยิงอย่างแท้จริงครับ
หลังจากมีประตูเกิดขึ้นครับเราได้สกอร์แล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ เนม่าร์จ่ายบอลเสียอีกแล้วครับหลุยส์โซเลส บอลพุ่งเข้าไปหาผู้รักษาประตูครับ เนม่าร์ โอ้โหทำได้สวยมากครับ มุลเลอร์ ซัวเรส เฟอร์ เนม่าร์ ฮุนเตล่า อาราบา ลุดฟานิสเตรอยเตะบอลทิ้งไปได้แล้ว ไฮติงกา เฟอร์ คริสเตียโนโรนัลโด ลุดฟานิสเตรอย สองคนนี้เล่นเข้าขากันจริงๆและพวกเขาได้ประตูตีเสมอแล้วครับจบจังหวะนี้ได้อย่างใจเย็นมากๆครับ
สุดยอดมากครับยิงเข้ามุมประตู
กลับมาตีเสมอกันได้แล้วนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง มันเป็นโอกาสครับ ซัดเลยครับเขาป้องกันจังหวะนี้ครับแต่บอลยังอยู่ครับเซฟและก็เตะมุม จับตาดูดีครับลูกเตะมุมของนิวคาสเซิล ออกหลังตั้งเตะครับ และกองหลังก็แย่งบอลมาได้สวยนะครับทำได้ดี คลาสแยนฮุนเตล่า คริสเตียโนโรนัลโด ลุดฟานิสเตรอย คลาสแยนฮุนเตล่าอาราบา ส่วนตัวของผมแล้วมองว่าเรอัลมาดริดวันนี้เป็นทีมรองครับผู้รักษาประตูต้องมาครับ ผู้ตัดสินให้เตะมุม มงเข้าหากรอบครับผู้รักษาประตูทำได้ดีมากครับ ผู้รักษาประตูทำได้ดีครับจังหวะนี้ ก็ใช้เท้าป้องกันนะครับจังหวะนี้โดนยิงเข้ามานะครับ
ผมชอบที่จะดูความกล้าของผู้รักษาประตูนะครับที่พุ่งเข้าหาเท้านักเตะ
ซัวเรส อิบราฮิโมวิช เอาละครับมีพื้นที่แล้วครับ ก็ผู้คนมักจะพูดกันนะครับว่าคือเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยต้องบ้านิดนึงนะฮะคุณวิศักดิ์ เราก็เห็นแล้วนะครับว่าทำไม
แน่นอนเลยครับ
เฟอร์ คุณเตล่าเออไม่มีข้อสงสัยเลยนะครับเมื่อคุณคิดถึงสโมสรเรอัลมาดริดนะครับในยุคเริ่มต้นของฟุตบอลสโมสรยุโรป พวกเขาได้แชมป์ห้าปีติดต่อกันนะครับนั่นเป็นช่วงเวลาที่ ไฟสนามเริ่มติดตั้งเป็นครั้งแรกนะครับแล้วเสื้อสีขาวนั้นเจิดจรัสเหลือเกิน ฟานเดอร์วิล เฟอร์ คริสเตียโนโรนัลโด ของบอลได้ดีนะครับแม้ว่าจะโดนกดดัน เนย์มาร์ ลุดฟานิสเตรอย คริสเตียโนโรนัลโด คลาสแยนฮุนเตล่าเอายิงเข้าไปอย่างสวยงามทำได้อีกหนึ่งประตูแล้วนะครับแล้วก็นำมาซึ่งความมั่นใจนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้
อุนเตลาจบได้เหลือเชื่อมาก
เรอัลมาดริดขึ้นนำอย่างน่าแปลกใจ เซคิโอ ฮุมเมลส์ ฟิลิปลาม เซคิโอ บุสเกต อาราบา เมสซี่ โทมัส มุลเลอร์ สลาตัน อิบราฮิโมวิช คลาสแยนฮุนเตล่า ลุยส์โซเลส ไฮติงกา เฟอร์ เนย์มาร์ เขาทำดูเหมือนง่ายเลยนะครับแต่จริงๆแล้วยากมาก ฟิลิปลาม โทมัส มุลเลอร์ ซัวเรสคงจะไม่มีอะไรมาขัดขวางเกมแบบนี้นะครับในช่วงทดเวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น อาราบา ฟานเดอร์วิล คลาสแยนฮุนเตล่า คริสเตียโนโรนัลโด โอ้โหโอกาสทองจริงๆครับเป็นความพยายามที่สุดยอดแม่นอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆครับคุณเวศักดิ์
เข้าไปอย่างสวยงามที่มุมล่างครับคุณอดิศร
ผลของการแข่งขันครับสามต่อหนึ่งครับ เป็นครึ่งแรกที่ดีของเรอัลมาดริดครับทุกอย่างเป็นไปตามแผนของพวกเขาขึ้นนำผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มครึ่งหลังแล้วครับ เซคิโอ เลโอเนล เมสซี่ อิบราฮิโมวิช ซัวเรส เนย์มาร์ ฟิลิปลาม มุลเลอร์ ได้บอลแล้วนะครับ เพื่อนจะได้โขกไหมครับลูกนี้ จังหวะนี้ก็ถือว่าป้องกันได้ยอดเยี่ยมนะครับหลังจากที่ โดนล่อเป้ามาโดยตลอดครับผู้รักษาประตูในวันนี้ครับ
โอกาสทองที่จะลุ้นลูกที่สอง ทำไม่ได้ครับ
เซคิโอ อาราบา ก็น่าจะเป็นจังหวะของการทุ่มครับ กองหลังเข้ามาปะทะอย่างแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าคงจะไม่ดีพอนะครับ เมสซี่ โทมัส มุลเลอร์ ลุยส์ โซเลส เป็นโอกาสทองเลยครับเข้าไปแล้วครับสุดยอดมากครับยิงคนเดียวสองประตูครับกำลัง top form และคู่แข่งก็เอาไม่อยู่ครับ สามต่อสองครับ scoreboard ยืนยันครับ ลุดฟานิสเตรอย เนมา ซัวเรส จังหวะนี้น่าจะได้ครับ ก็ผู้คนมักจะพูดกันนะครับว่าคือเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยต้องบ้านิดนึงนะฮะคุณวิศักดิ์ เราก็เห็นแล้วนะครับว่าทำไม
แน่นอนเลยครับ
อาราบา ก้าวเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็หยุดการผ่านนี้ไว้ซัวเรส เนมา ผู้ตัดสินชี้ให้เป็นฟรีคิกตรงนี้ครับ ฮุมเมลส์ พื้นที่แคบๆแบบนั้นแต่ก็ tackle ได้ครับคริสเตียโนโรนัลโดเอ่อผู้ตัดสินคนนี้ได้รับคำชมมากพอสมควรเลยนะครับหลังจากที่ปล่อยให้เกมเดินต่อเนื่องครับ
ก็ไม่บ่อยครั้งนะครับที่จะได้เห็นแบบนั้น
โทมัส มุลเลอร์ ลุยส์ โซเลส สลาตัน อิบราฮิโมวิชผมคิดว่าเขาน่าจะเสียการครองบอลนะครับกองหลังแต่ว่าเขาไม่เสียนะครับเป็นการเล่นอย่างยอดเยี่ยมครับในแนวรับของทีมคริสเตียโนโรนัลโด โอ้โหทำได้สวยมากครับอ่านเกมขาดจริงๆครับแล้วก็ดักเอาไว้อย่างยอดเยี่ยมครับ เขาอ่านเกมดีครับแล้วก็ตัดบอลได้ครับ อาราบา ฮุนเตล่า ลุดฟานิสเตรอย เล่นกับบอลด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยมครับ ฉลาดมากครับจังหวะนี้ มุลเลอร์ลาม ทีมนี้เล่นได้ดุดันนะครับเพราะว่าคนที่ได้บอลนั้นมักจะมีเพื่อนร่วมทีมคอยขึ้นมาเติมครับอย่างน้อยหนึ่งหรือสองคนครับโทมัสมุลเลอร์ คลาสแยนฮุนเตล่า เอาแล้วครับนี่เป็นโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปตรงกลางต้องเข้าไปทำลายเกมแล้วนะครับ เฟอร์ คลาสแยนฮุนเตล่า ซัวเรส โทมัสมุลเลอร์ ผู้รักษาประตูสกัดได้หนักแน่นจริงๆครับ ทุ่มเข้ามาแล้วครับ เนมาร์ เซคิโอ บุสเกต เลโอเนล เมสซี่ อาราบา ฟิลิป ลาม ลุดฟานิสเตรอย กองหลังพยายามเข้าสกัดครับแต่แย่งบอลไม่ได้นะครับ แนวรุกทำได้ดีครับ อาราบา ผมตัวสไลด์ลงกับพื้นครับแย่งบอลได้มันจะต้องเป็นฟรีคิกครับจังหวะนี้ ฟานเดอร์วิล สองคนนี้เล่นเข้าขากันจริงๆเอาละครับน่าจะเป็นโอกาสครับวันนี้สลอยออกมาเตะมุมครับ อ่านขาดครับจอห์นเทอรี่ รอดพ้นอันตรายแล้วนะครับจังหวะนี้พวกเขาได้บอล อิบราฮิโมวิช ฟรีคิก สลาตัน อิบราฮิโมวิช พยายามเสี่ยงโชคครับยิงคืนแล้วนะครับประตูนี้ผมไม่อยากจะคิดนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก่อนที่เกมจะเริ่มครับแต่นี่เป็นการกลับมาครับเป็นการกลับมาที่คลาสสิกอย่างแท้จริงครับพวกเขาเสมอได้ครับเคลียร์บอลอีกแล้วครับ ยิงแล้วก็เสียครับอ่านี่ก็เป็นเกมฟุตบอลแล้วครับ พวกเขาตัดบอลได้ครับจากลูกจ่ายทะลุอิบราฮิโมวิชซัวเรส เมสซี่ เล่นได้แกร่งจริงๆครับกองหลังแย่งบอลได้ครับ เขายิงครับเขาพุ่งไปนะครับแล้วปัดออกไปได้เตะมุมในช่วงที่เวลาใกล้จะหมดนะครับยังคงเสมอกันอยู่ เอาละครับจังหวะเปิดครับทักษะที่ร้ายกาจเอาละครับต้องเข้าบอลแบบนี้ครับและก็ทำได้ดูแล้วน่าจะทุ่มเข้าไปนะครับซึ่งจากตำแหน่งนี้คงจะต้องทำแล้วครับ อ่านเกมดีครับตัดบอลได้เข้าไปแล้วนะครับหยุดผู้รักษาประตูต้องมาครับ นั่นแหละครับจะเป็นลูกตั้งเตะ ยอริส มาไทเซน จอห์นไฮติงกา ดักบอลได้ดีเหลือเกิน สลาตัน อิบราฮิโมวิช เลโอเนล เมสซี่ อาลาบา ลุดฟานิสเตรอย คริสเตียโน โรนัลโด อาลาบา แท็กเกิลได้ดีนะครับ เพราะว่าเกมรุกเขาเซตมาได้สวยครับ มันจำเป็นมากจริงๆครับ มุลเลอร์ เอาละครับ จบ เก้าสิบ นาทีแล้ว เป็นช่วงต่อเวลาพิเศษ เสมอกันหลังจากจบ เก้าสิบ นาทีครับ ต่อเวลาพิเศษครับ ลุดฟานิสเตรอย เนย์มาร์ คริสเตียโน โรนัลโด ต้องดูนะครับว่าผู้ตัดสินจะทำยังไงเขาให้ฟรีคิกครับ โอ้โห พวกเขาวางบอลแล้วก็เตะฟรีคิกเร็วเลย อิบราฮิโมวิช เนย์มาร์ นั่นแหละผู้ตัดสินให้ฟรีคิก ได้ฟรีคิกครับ แล้วเล่นเร็วเลย ลุดฟานิสเตรอย เป็นการป้องกันชั้นยอดครับ ในสถานการณ์ที่คับขันแบบนี้ครับ ถ้าผ่านไปได้นี่เจอปัญหาแน่นอนครับ เล่นกับบอลได้สุดยอดครับ เนย์มาร์เขาตัดบอลจังหวะนี้ได้ครับ กลาสแยนฮุนเตล่าป้องกันได้ดีครับ ใช้ร่างกายเข้าช่วยครับ เรอัลมาดริดเตะมุมครับ เนย์มาร์ หลุยส์โซเลส คริสเตียโน โรนัลโด ลุดฟานิสเตรอย จังหวะเตะมุมครับ กองหลังต้องพร้อมที่จะป้องกัน ตั้งใจมงเพื่อทำประตูครับ เอาละครับ เป็นประตูแล้วนะครับและพวกเขาขึ้นนำจากประตูนี้นั่นเอง สู้กันมาตลอด เก้าสิบ นาทีครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษ และพวกเขาก็ขึ้นนำ
ผมคิดว่าคู่แข่งไม่น่าจะยิงคืนได้แล้วนะครับ
นิวคาสเซิลเสียประตูนี้ครับ และก็ตามหลังอยู่ สเตฟานเดอฟริต ฮุนเตล่า เมสซี่ สลาตัน อิบราฮิโมวิช เอาละครับ จังหวะนี้จะมีอะไรหรือเปล่าครับ และพวกเขาก็ตีเสมอครับ พวกเขาได้ประตูตีเสมอแล้ว แม่มีก๊อกสองก๊อกสามเลยนะครับ ทีมนี้คุณวีศักดิ์เป็นปรากฏการณ์เลยนะครับ ได้ประตูช่วงนาทีสุดท้าย
พวกเขามุ่งมั่นเหลือเกิน พวกเขาเกลียดความพ่ายแพ้นะครับ นี่คือส่วนผสมชั้นยอดในเกม
สกอร์สูงครับ คุณภาพชั้นยอดครับคุณผู้ชม เป็นเกมที่น่าดูมากๆครับ ซัวเรส เบอร์ เนมา ลุดฟานิสเตรอย คลาสแยนฮุนเตล่า อาราบาแท็กเคิลได้ดีนะครับหยุดเกมรุกได้ไม่อย่างนั้นเข้าไปในเขตอันตราย เลโอเนลเมสซี่ถ้าหากว่ายังเสมอกันจนจบช่วงต่อเวลาพิเศษครับมันจะเป็นจุดโทษอย่างแน่นอน มันจะต้องตัดสินในช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายเนี่ยแหละครับช่วงครึ่งหลังของการต่อเวลาพิเศษครับทำไมอย่างนั้นจุดโทษครับ อาราบา ทักษะนี้สุดยอดผู้ตัดสินชี้ให้เป็นฟรีคิกตรงนี้ครับ ยอริสมาไทเซน คลาสแยนฮุนเตล่า ซัดได้สวยครับ ช่วงท้ายอาจตัดสินผู้ชนะได้ครับคริสเตียโนโรนัลโด ฮุนเตล่า อาราบา เล่นกับบอลได้สุดยอดครับยังเก็บบอลเล่นกันไม่ได้นะครับแต่จังหวะปะทะเนี่ยหนักหน่วงจริงๆ อาราบา จอห์นเทอรี่เซคิโอ เกมรุกจะโจมตีได้ต่อเนื่องครับเพื่อนร่วมทีมเปิดทางเลือกให้ครับ ลุดฟานิสเตรอย คลาสแยนฮุนเตล่า นี่อาจจะเป็นโอกาสสำคัญนะครับที่จะทำให้ทีมนั้นรอดพ้นอันตรายครับ ต้องการฮีโร่ในสถานการณ์แบบนี้ครับเหลือห้านาทียังคงเสมอกันอยู่ไม่ต้องลุ้นจุดโทษครับ ใกล้แล้วนะครับขึ้นนำครับช่วงท้ายครับอาจจะเป็นผู้ชนะนะครับ ซัวเรส เนมาทันเวลาพอดีครับจังหวะตัดบอล เมสซี่อิบราฮิโมวิช ผ่านบอลได้ยอดเยี่ยม สูสีกันมากเหลือเกินนะครับผลการแข่งขันก็ยังเท่ากันอยู่ครับเรอัลมาดริดต้องการที่จะขึ้นนำให้ได้ครับ จอห์นเทอร์รี่ อาราบา เลโอเนลเมสซี่ โทมัสมุลเลอร์ โอ้โหน่าจะเป็นผู้ชนะนะครับแต่สุดท้ายนะครับโดนตัดบอลได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจครับหลังจากต่อเวลาพิเศษเป็นจุดโทษครับ เป็นจุดโทษแรกครับทุกคนกำลังเฝ้าดูอยู่นะครับว่ามันจะเริ่มอย่างไร ซัดเข้าไปที่มุม เขาป้องกันได้ครับ ความกดดันนี่อยู่ที่คนยิงจุดโทษนะครับต้องรับมือกับมันให้ได้ ยิงได้ดีครับ ก้าวเข้าไปยิงเหมือนกับสนุกสนานที่ได้ยิงจุดโทษนะครับ เขาเซฟได้ครับ ถ้าเขาทำได้ครับทีมเขาจะผ่านเข้ารอบต่อไป เอาละครับความกดดันสุดๆครับ เรียบร้อยครับ